พวกเราคือพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หน้าที่แม้จะเหนื่อยยากระกำลำบากไม่เคยท้อใจ ท่ามกลางแสงแดดสายฝนเราทุกคนไม่เคยหวั่นไหว คำสั่งเหนือสิ่งอื่นใด ร่างกายจิตใจเราคือกฟผ.
บริการนะคะที่บริเวณเคาน์เตอร์ด้านในได้เลยนะคะ
ไม่เคยย่อท้อ สายเลือด
สวัสดีครับท่านประธานใช่ไหมครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต้องขอบคุณมากนะครับเพราะท่านถือเป็น คนแรกที่มาใช้ บริการในวัน เปิดตัวนะครับ รู้สึกเป็นยังไงครับ
ก็รู้สึกว่าสะดวกรวดเร็วดีนะครับปกติผมก็เสียที่ตึกนั้นนะก็ถือว่ารวดเร็วพอ แต่ว่าเสียไม่มีที่จอดรถ เมื่อบริการ ในช่องทางพิเศษนี้รู้สึกสบายยิ่งขึ้น ใช้เวลาไม่มาก
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาควันนี้พา ลูกชายนะครับโอ้โหน่าดีใจมากเลยนะครับ การรับการ วันนี้1บิลใช่ไหมครับชำระเงิน1บิลนะฮะต้องขอบคุณมากนะครับ
รักสำหรับพี่น้องชาวเชียงใหม่นะคะ โดยท่านวรินทร์ ดิษยนเรนนะคะ ซึ่งท่านก็ให้เกียรติค่ะสำหรับในครั้งนี้ด้วย
ทุกคนมีปณิธานมุ่งมั่นไม่เคย
เยี่ยมครับเยี่ยม สะดวกมากครับสะดวก
ความพึงพอใจสำหรับผู้ใช้ไฟที่ช่องทางด่วนพิเศษรับชำระค่าไฟฟ้าครับ ท่านผู้ใช้ไฟมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับดีครับเร็วดีครับ
มีความรวดเร็วนะครับ
รวดเร็วดีครับผมสะดวกรวดเร็วดีมากเลยครับ
ดีมากเลยนะครับ
จริงๆมากๆกว่าเก่าเยอะเลย
ครับ
ครับ
สะดวกดีนะฮะ ชอบมากเลยนะครับ ด้านอย่างอื่นล่ะครับ
ก็คือบางทีเลทอย่างเงี้ยเนาะต้องไปจ่าย ที่เซเว่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ แล้วเราก็มาจ่ายได้สบาย
ครับเป็นบ้านคุณภาพขอบคุณนะครับ
รวดเร็วดีครับ แล้วก็สะดวกไม่ต้องจอดว่าทุกทีมาต้องจอดข้างนอกแล้วเดินมา
ครับมีอะไรแนะนำการไฟฟ้าไหมครับ
ดีแล้วค่ะ ดีแล้วที่พัฒนาเป็นระบบนี้ เร็วขึ้นเยอะเลยค่ะ
มีความสะดวกมาก
ค่ะ อันนี้คือครั้งแรกค่ะ เดือนที่แล้วไม่ได้มาจ่ายเอง ก็เลยไม่รู้ครั้งนี้ก็เลยงงว่ารปภเรียกอะไร ค่ะขอบคุณ
ช่องทางพิเศษ
ก็สะดวกง่ายดีจ้ะ
ง่ายดีนะครับ ทุกทีใช้บริการที่ไหนครับ
ทุกทีไปที่หลังเก่าค่ะ
อ๋อหลังเก่า
หลังเก่านี่เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
ช่องทางเซเว่นนะครับ
เซเว่นก็สะดวกเหมือนกันแต่ต้องเสี่ยงตังค์
อ๋อเดี๋ยวต้อง
เสียเงินละ10 บาท เรียบร้อยนะเจ้า
พอมาถึงแล้วไม่ตกใจมากเลยรวดเร็วมากครับ
มีอะไรแนะนำการไฟฟ้าไหมครับ
ก็อยากจะให้เป็นแบบนี้ครับอยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไปครับ พอดี คือลูกค้าที่มาชำระเนี่ยคือจะได้ไปธุระต่อได้อย่างรวดเร็วครับ ขอบคุณครับครับ
อ๋อสะดวกดีค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ส่วนอื่นนะ
ก็ไม่ต้องหาที่จอดรถแล้วก็เดินลงไปต่อคิว
เป็นไงบ้างครับ
เร็วดีครับ
สวัสดีครับ ขอสอบถามความรู้สึกของการจ่ายค่าไฟของการไฟฟ้าผ่าน Drive Through ครั้งนี้ท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
เร็วดีครับไม่ต้องนั่งรอ
มีอะไรให้การไฟฟ้าแนะนำการไฟฟ้าไหมครับ
ถ้าเกิด ไปข้างในนู้นมีแนะนำแต่ตรงนี้ไม่มีแล้วเพราะมันเร็วดี
ข้างในมีข้อแนะนำอย่างไรบ้างครับ
ก็คือ มันคิวมันยาวเนาะบางทีก็อาจจะไม่ทัน เวลาอย่างเงี้ยปิดก่อนแต่ตอนนี้ แป๊บเดียวเองไม่ถึง3 นาทีได้แล้วขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บริการใช้ได้นะคะ ไม่เสียเวลาเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี้ท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็สะดวกสบายครับ รับผู้ใช้ไฟนะข้างนอก
จะร้อนกับมีน้ำมันรถอะค่ะที่ยุ่งยาก กับผู้ใช้ไฟ เงินไม่พอแล้วก็มาเสียค่ะ ไม่มีหมายเลขผู้ใช้ไฟ แล้วมาขอเสียเงิน
กับการเปิดช่องทางการชำระเงินในช่องทางด่วนพิเศษนี้ก็เป็น นโยบายของท่านผู้อำนวยการเขตนะครับ ก็เราก็ตอบสนองเพื่อให้การบริการให้ผู้ใช้ไฟ ในจังหวัดเชียงใหม่ มีความหลากหลายมากขึ้น นอกจากที่จะชำระเข้าไปในช่องทางบริการต่างๆ แล้วทางสำนักงานเราก็มีส่วนหนึ่งที่จะต้องแบ่งเบาภาระในส่วนของ พื้นที่สำนักงานภายในอาคารชั้น 4 ของการไฟฟ้าเชียงใหม่นะครับเราก็แบ่งผู้ใช้ไฟมาชำระเงินในส่วนนี้ ซึ่งจากเท่าที่ปฏิบัติงานมาก็ ตู้ Drive Thru หรือว่าช่องทาง ทั้งสองตู้นี้ก็สามารถแบ่งเบาภาระได้ โดยที่ผ่านมาก็ 400-500 รายต่อวันสำหรับ ฤดูร้อนนี้นะครับที่ผ่านมาเก็บสถิติได้ 3 วันนี้นะครับ ในส่วนของพนักงานเองเราก็ต้อง มีการจัดเตรียมพนักงานแล้วก็ซักซ้อมวิธีปฏิบัตินะครับ เราอาจจะใช้พนักงานเปลืองไปนิดนึง แต่ก็ เพื่อให้เป็นการบริการผู้ใช้ไฟอย่างแท้จริงนะครับ เราก็พร้อมที่จะ ตั้งมือรับนะครับ ในส่วนของ Security ที่เราต้อง ห่วงใยเป็นพิเศษก็คือความปลอดภัยของพนักงาน และก็ เงินและทรัพย์สินของการไฟฟ้านะครับ ซึ่งเราต้องดูแลเราต้องมีการระมัดระวังอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็สำหรับในส่วนอื่นก็ ทางแผนกบัญชีและประเมินผลจังหวัดเชียงใหม่ก็ยินดี ที่จะ ให้บริการผู้ใช้ไฟ ตามนโยบายของท่านผู้อำนวยการเขตการไฟฟ้าดอนหนึ่งและท่านผู้จัดการวิษณุการไฟฟ้าจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
และจะทำต่อไป ขอให้คุณอุ่นใจ และไว้ใจพวกเรา ที่อยู่ห่างไกลกลางป่าหรือว่าบนเขากฟผ.ของเรา ทำงานทั้งวันทั้งคืน